สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
ยิ่งยงชวนภรรยาเล่น TikTok เรียกยอดคนดูหลักหมื่น
เปิดอาณาจักรใหม่ป๊อกมากกี้พาชมบ้านหลังใหญ่สุดอลังการ
ซูจีจะนำเงินจากการขายหนังสือเคล็ดลับความงามให้เด็กวัยรุ่นหญิง
จัสตินและเฮลี่บีเบอร์เตรียมฟ้องคลินิกศัลยกรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาได้เวลาเรื่องข่าวบันเทิงช่วงนี้นะครับ Entertainment Day อยู่กับกฤษและโบ๊ทครับ
ถูกต้องครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยนะครับ True Inside HD True for You และก็ True ID นะครับ
ใช่แล้วครับมาเริ่มต้นข่าวของเราวันนี้กันเลยนะครับเริ่มต้นกันด้วยความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้นะครับก่อนหน้านี้ออกมาเหมือนให้สัมภาษณ์ในเชิงว่าต่างคนต่างถอยหลังคนละก้าวนะฝั่งทางมารี เบิร์นเนอร์เองนะครับก็มีการเหมือนซ่อนสถานะการแสดงรูปใน IG ซึ่งเป็นรูปคู่ของทั้งคู่แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นหรือเปล่ามีการแสดงรูปคู่ต่างๆในอดีตให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ งานนี้แฟนๆก็ถึงกับเฮเลยครับหลังจากที่นักแสดงสาวครับมารี เบิร์นเนอร์ได้เปิดโหมดการมองเห็นรูปคู่กับหนุ่มกัน นภัทรบน IG ส่วนตัวแล้วครับในขณะที่เหล่าแฟนคลับของทั้งคู่ยังคงติดตามและลุ้นกับภาพคู่ของทั้งสองโดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ครับมีปัญหากันจนสาวมารีก็ออกมาแจ้งสาเหตุว่าไม่มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องหลังจากนั้นครับหนุ่มกันก็ได้ออกมาเคลียร์ผ่าน IG ส่วนตัวว่าตนเองก็ยอมรับว่ามีการถอยหลังคนละก้าวครับลองต่างคนต่างอยู่แล้วทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้น ล่าสุดก็มีคนตาดีแอบเห็น Instagram ของสาวมารีก็เปิดการมองเห็นนะที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ใช้โหมดซ่อนรูปเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้รูปที่หายไปเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมทุกรูปแล้วแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นรูปใหม่ของทั้งคู่ก็ตามนะแต่งานนี้แฟนๆก็ดีใจครับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งคู่อย่างคับคั่งเลยแหละครับ สำหรับคนที่จับตามองความสัมพันธ์ของคู่นี้อยู่ก็น่าจะดีใจเนาะนะเป็นในทางที่ดี
ดีใจที่เห็นทั้งคู่กลับมา
ครับ
ดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาที่หนึ่งเรื่องสำหรับคุณซูซี่ สุษิรากันบ้างนะครับเห็นว่าเธอเนี่ยมาพร้อมลุคใหม่ผมบ๊อบสั้นแถมยัง ใส่เสื้อโชว์หลังเรียกว่าแซ่บมากๆเลยนะครับ ยกมาทั้งส่วนพริกก็ยังสู้ไม่ได้ครับสำหรับนักแสดงสาวสายฝอครับซูซี่ สุษิรานะครับลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนลุครับหน้าร้อนครับโดยการตัดผมบ๊อบสั้นให้เข้ากับอากาศบ้านเราครับซึ่งบอกเลยครับว่าลุคนี้ทำให้สาวซูซี่ดูหน้าเด็กลงไปอีกด้วยแค่นี้ก็ยังไม่พอฮะกับความฮอตยังไม่หมดครับเมื่อสาวซูซี่ได้หยิบชุดเดรสสุดแซ่บที่เปิดโชว์แผ่นหลังอวดเรือนร่างครับพร้อมรอยสักแบบมินิมอลเพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปอีกนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกหนึ่งชุดเดรสสีแดงที่ไม่แพ้กันเลยนอกจากสีจะร้อนแรงแล้วครับก็ยังแฝงด้วยความเผ็ดของชุดนี้ฮะรวมถึงหุ่นที่ดีมากไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็เรียกว่าทุกส่วนเนี่ยดูเป๊ะปังมากเลยครับเพราะเจ้าตัวเป็นสาวที่รักการออกกำลังกายไม่เชื่อดูซิกแพคในรูปชุดแดงได้เลยครับยังไงต้องยอมให้เธอจริงๆล่ะครับ แผ่นหลังเธอเรียกว่าดูลีนแล้วก็แบบเป็นกล้ามเลยนะเซ็กซี่มาก <laughs> อย่ามองอย่างนั้นสิ
เอ้าไม่อะไรแล้วก็หันไปมองก็ใช่จริงๆสวย
ครับผม ใช่ครับผม
<laughs> นะครับ
<laughs>
มาที่สาวสวยอีกหนึ่งคนดีกว่าซูจีนะครับที่มีการบริจาคเพื่อสังคมกับการขายหนังสือเคล็ดลับความงามของเธอครับ นอกจากจะสวยแล้วนะครับเรื่องใจบุญก็ไม่พร่องนะสำหรับซูจีครับล่าสุดเธอออกมาบอกว่ารายได้ทั้งหมดครับจากการขายหนังสือเผยเคล็ดลับความงามที่มีชื่อว่า Obsession with Suji ของเธอครับจะนำไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมทั้งหมดเงินที่ได้รับจากยอดขายหนังสือเผยเคล็ดลับความงามครับที่ได้แบรนด์เครื่องสำอางดังอย่างลังโคมมาเป็นสปอนเซอร์และจัดจำหน่ายของซูจีครับจะนำไปซื้อผ้าอนามัยเพื่อไปมอบให้กับเด็กหญิงวัยรุ่นที่อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้ต่ำโดยความคิดนี้ก็เป็นความคิดที่มาจากซูจีเองเนื่องจากเธอมองว่าผ้าอนามัยครับเป็นสิ่งที่ผู้หญิงวัยที่เพิ่งเริ่มมีประจำเดือนทุกคนต้องใช้กันอยู่แล้วซึ่งการบริจาคสิ่งของเหล่านี้ครับเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวของเด็กผู้หญิงที่มีรายได้ต่ำได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ
ในส่วนของหนังสือเคล็ดลับความงามในสไตล์ของซูจีนะครับก็ ไม่ได้เป็นการเปิดเผยวิธีการเสริมสวยในแบบของซูจีแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า message หรือว่าจุดหมายสำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือการสร้างความมั่นใจให้ผู้หญิงทุกๆคนครับเพื่อที่จะได้ค้นหาและค้นพบความสวยงามในแบบของตัวเองเนื่องจากซูจีเนี่ยเชื่อว่าผู้หญิงทุกๆคนมีความสวยด้วยกันทั้งนั้นครับแต่เป็นความสวยที่แตกต่างกันออกไปโดยเธอนะครับมีความตั้งใจให้หนังสือเล่มนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กผู้หญิงชาวเกาหลีได้เริ่มต้นชีวิตวัยรุ่นด้วยความมั่นใจด้วยครับส่วนผลงานการแสดงของซูจีครับที่แฟนๆจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้ก็คือซีรีส์เรื่อง Startup ครับและก็หนังเรื่อง Wonderland
อย่างที่เธอบอกนะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงในช่วงนั้นของเดือนด้วยนะแต่ก็ดูราคาเท่าที่เดิน
ครับผมถูกต้อง
<laughs> เคยเดินผ่านๆผมว่าอันนึงมันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
แพง
<laughs> อยู่นะฮะ
ครับผมเอ๊ะทำไมเรารู้อะ
ก็ซื้อให้แม่เปล่า
ซื้อให้แม่ถูกต้องแต่ก่อนพูดจริงๆนะเคยไปซื้อให้แม่ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้สึกอะไร
ครับ
เขาแม่บอกให้ซื้อขนมปังให้หน่อยเราก็ไปซื้อให้คุณแม่
อ๋อรู้แล้วใช่ไหม <laughs> รู้แล้ว
ตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะครับผม <laughs> มาที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะสำหรับ Justin Bieber และก็เฮลี่บีเบอร์นะครับเห็นว่า2คนนี้กำลังจะฟ้องคลินิกศัลยกรรมเนื่องจากว่าทางคลินิกเนี่ยนำชื่อของเฮลี่บีเบอร์นะครับไปใช้เพื่อหากินเลยครับ Justin Bieber และก็ภรรยาสาวอย่างเฮลี่บีเบอร์ครับก็กำลังอยู่ในระหว่างการจ้างทนายความเพื่อเตรียมฟ้องร้องเอาผิดกับทางคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งในเบเวอร์ลี่ฮิลล์นะครับเนื่องจากนายแพทย์เจ้าของคลินิกศัลยกรรมดังกล่าวครับได้นำชื่อและก็ภาพของเฮลี่บีเบอร์เนี่ยไปใช้เพื่อโฆษณาการทำศัลยกรรมของคลินิกผ่านทางแอป Tiktok ครับส่งผลให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจผิดคิดว่าเฮลี่บีเบอร์เคยผ่านการทำศัลยกรรมใบหน้ามาแล้วทั้งที่เธอเนี่ยไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนเลยนะครับ
เมื่อไม่นานมานี้ครับก็มีคนนำภาพในช่วงที่เฮลี่บีเบอร์นะครับเพิ่งจะเป็นวัยรุ่น มาเปรียบเทียบกับใบหน้าในปัจจุบันแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยสวยขึ้นเพราะว่าพึ่งมีดหมอนะครับซึ่งเฮลี่เองเนี่ยก็ได้ตอบโต้กลับไปแล้วว่าเธอไม่เคยทำศัลยกรรมมาก่อนโดยนายแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งครับแดเนียลบาร์เรตนะซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกศัลยกรรมดังกล่าวนะฮะก็กำลังจะตกเป็นจำเลยในอีกไม่ช้านี้แน่นอนครับเนื่องจากจัสตินแล้วก็เฮลี่เองเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อฟ้องร้องครับ
นอกจากนี้ครับ Justin Bieber ก็ยังจะฟ้องเดนิเอล บาร์เรตนะครับในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงไปประกอบในการโฆษณาผ่านแอป Tiktok ด้วยครับเนื่องจากเขาได้นำเพลง Sorry ของ Pop Star หนุ่มไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์ทางธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
บางคนอาจจะเคยทำเอารูปเขามาเปรียบเทียบกันเจ้าตัวเขาอาจจะปล่อยๆผ่านๆไงแต่งานนี้คือดูเหมือนแบบเข้าข่ายการโฆษณาด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ เอาเพลงไปด้วยแล้วก็เหมือนแอบอ้างว่าเธออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
ใช่ ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามผังบ้านใหม่ของป๊อกแล้วก็มาร์กี้กันหน่อย
ถูกต้องครับ
เห็นว่าสุดหรูริมแม่น้ำเลยครับ กลับไปอยู่กันต่อนะครับเรามาดูผังบ้านใหม่ของตระกูลจิราธิวัฒน์กันหน่อยนะฮะงานนี้ก็เปิดเผยโดยคู่สามีภรรยาคุณมาร์กี้ ราศรีและคุณป๊อก ภัสสรกรนั่นเองเห็นว่าผังบ้านใหม่นี้นะครับครบครันทุกอย่างวิวสวยหรูริมแม่น้ำอลังการสุดๆเลยแหละครับ เรียกได้ว่าคุ้มกับการรอคอยสำหรับบ้านหลังใหญ่อาณาจักรใหม่ของตระกูลจิราธิวัฒน์ครับสำหรับคุณพ่อลูกแฝดป๊อก ภัสสรกรครับสามีนางเอกสาวมาร์กี้ ราศรีกำลังจะมีบ้านหลังแรกซึ่งตอนนี้ครับบ้านใหม่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะโดยมีคุณปู่สุทธิเกียรติครับลงมาตรวจเช็คดูแบบบ้านด้วยตัวเองเลยบอกว่าใหญ่โตกว้างขวางนะสร้างอยู่ริมแม่น้ำไปดูจากแผนภาพนี้นะครับวิวก็เป็นธรรมชาตินะในบริเวณเดียวกันครับก็จะสร้างบ้านขึ้นทั้งหมดเนี่ย5หลังด้วยกัน บ้านหลังใหญ่สุดจะเป็นของคุณปู่นะและพี่สาวรวมไปถึงครอบครัวของพีทพัชระอยู่ด้วยยังไม่พอครับยังมีความพิเศษไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ห้องออกกำลังกายสนามเทนนิส สระว่ายน้ำสวนผักออร์แกนิกครับสนามเด็กเล่นมีสำคัญไว้ให้เด็กๆและน้องมีก้ามีย่าเนี่ยเพื่อให้ได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับโดยล่าสุดคุณป๊อกและคุณมากกี้ก็เผยภาพผังบ้านหลังใหม่ในมุมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมกับพาลุยดูสถานที่จริงเลยแหละครับ
นอกจากนี้ครับก็ยังสร้างห้องสตูดิโอในฝันของป๊อกห้องของลูกๆน้องมีก้าน้องมีย่าและก็สนามให้กับสมคิดด้วยน้องหมาตัวสุดที่รักไว้วิ่งเล่นด้วยครับเรียกว่างานนี้จัดเต็มเลยครับ
เกือบลื่นตกโคลนไปแล้วจักแร้เปียกเลยเนี่ย นี่สระว่ายน้ำจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านคุณปู่
แล้วนี่คือคลับเฮาส์ ก็ได้อยู่
โซฟาทาง L นี่ตรงนั้นเลยใช่โต๊ะสตู
สวยงามมากนี่ขนาดเห็นแค่รูปที่ยังไม่ใช่ของจริงยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวต้องรอดูหน้าจริงสักพักหนึ่งเนาะ
ครับผม เห็นแค่โครงเราก็รู้แล้วว่ามันใหญ่โตขนาดไหนเนาะตอนนี้ก็
มันใหญ่โตมากนะสมฐานะสมฐานะ
ถูกต้องต้องอย่างนี้แล้วนะครับมาที่
ครับ
แอปพลิเคชันที่เรียกว่าโด่งดังในช่วงโควิด -19 เป็นแอปไหนไม่ได้เลยนอกจาก Tiktok นะครับล่าสุดพี่ยิ่งยงยอดบัวงามครับก็เห็นว่าเล่นแอปนี้กับภรรยาด้วยเลยครับ
1 2 3เต้นตามดนตรีจังหวะ เด้งหลังเด้งหน ทำแอวแล้วก็เด้าเด้าเด้า
นี่แหละครับอีกหนึ่งคนบันเทิงครับที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 อย่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างยิ่งยงยอดบัวงามครับจากต้องหยุดงานทัวร์คอนเสิร์ตทั้งหมดเจ้าตัวเนี่ยเผยวิธีกำจัดความเครียดในช่วงนี้ก็ต้องหากิจกรรมทำในครอบครัวเพื่อคลายเครียดครับมีก็เล่นกับภรรยาและก็ลูกด้วยแล้วก็ชวนกันเล่น TikTok นั่นเองจนยอดคนดูเนี่ยหลักหมื่นครับงานนี้ทำเอาเจ้าตัวและภรรยาสนุกไปด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสันในครอบครัวครับ
ความเครียดเหรอ อยู่บ้านก็ พากันก็ดีนะทำความสะอาดบ้านได้ออกกำลังกาย และตอนนี้รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมต้องหาอะไรมาเล่นเป็นประจำก็คือเล่นกับเมียกับลูก TikTok <laughs> คือเราก็หาคำอะไรมาเล่น จากที่เคยแบบว่าไม่เคยคิดคำอะไรที่แปลกๆมาเล่นก็ต้องไปคิดไปดูมุกเขาเล่นอะไรเงี้ยเอามุกเล็กๆสั้นๆมาเล่นเป็น TikTok แล้วก็คนที่ดีใจก็คือเมียเราเนี่ยแหละอุ้ยพ่อนี่เป็นหมื่นแล้วคนดูเป็นหมื่นแล้วไอเราไม่ตื่นเต้นหรอกเราก็เฉยๆอย่างน้อยเราก็สร้างความสุขให้กับคนในครอบครัว
ถ้าคนที่เขาดู มีคนดูเยอะๆเขาเรียกว่าดาว TikTok ถูกไหมอย่างคุณเนี่ยผมดูบ่อยๆนะแต่ผมดูของคุณใน Facebook
อ่า อ่ะ คุณมี TikTok ด้วยเหรอ
ผมไม่มี TikTok แต่ผมดูคุณใน
ไอ้
Facebook ไง
เล่นหน่อยดิ
มีใหม่ไหมตอนนี้มีเต้นอีกไหมผมอยากรอดูอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่ค่อยได้เล่นเพราะหลังๆคุณ เรียกว่ายกย่องนะสำหรับคนเล่น TikTok แล้วแบบเป๊ะๆเนี่ย
อ่า คือมันต้องแกะ
เขาใช้เวลานะมันเหมือนน่าจะซีนหนึ่งในละครที่ต้องเล่นต้องซ้อม
อืม ครับ
ท่องบท
<laughs>
แล้วบางทีเนี่ยมันไม่ได้ไง
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งมันก็ยังไม่ได้เพราะมันยังไม่ลงไม่เป๊ะมันต้องใช้ความอดทนและวินัยพอสมควร
อืม แล้วอย่างเพลงที่พี่กิตแบบออกมาเต้นเงี้ยใช้เวลาแกะนานไหม
ก็ใช้เวลานะครับต่ำมันก็มีครึ่งชั่วโมงเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้บอกว่าเล่นเล่นแล้วเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ไหม คือเบื้องหน้ามันดูเหมือนง่ายแต่เบื้องหลังนี่
เออ
มีความพยายามทุกคนใช่ไหม
ใช่นะแต่ก็ช่วงนี้ก็เหมือนคลายเครียดกันไป
ครับ
นี่นะครับด้วยพิษโควิดอะไรต่างๆนะครับก็ทำเอาหลากหลายวงการก็ได้รับผลกระทบกันนะฮะทราบกันดีนะครับเช่นเดียวกับคุณเจเน็ต
อืม
เขียวก่อนหน้านี้มี plan จะปล่อยเพลงในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่เนื่องด้วยการระบาดของโควิด -19 นะครับแล้วก็ทำให้การออกสลากกินแบ่งนี้เลื่อนไป งานนี้ก็เลยเพลงต้องเลื่อนไปด้วยเพราะเพลงของเธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลยละครับ
ไม่ชอบดูบอล ไม่ชอบทอชอบแก และไม่ชอบเชียร์มวย เพราะน้องนั้นเป็นข้อหวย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 
เอาใจคอหวยกันหน่อยนะครับ ไม่ผวนนะฮะ
ครับผม
<laughs> โอเค หลังจากที่กองสลากเริ่มให้มีการออกสลากกินแบ่งได้แล้วนะครับ ก็ทำเอา คอหวยนะฮะคึกคักด้านนักร้องเสียงดีอย่างเจเน็ต
ครับ
เขียวนะครับ ก็ไม่รอช้าปล่อยเพลงคอหวยที่ feat กับหนุ่มหนุมาน เอาใจคนรักตัวเลขชอบการลุ้นเสี่ยงนะนอกจากนี้ก็ยังมีความพิเศษของเรื่องชุดครับ ที่เจ้าตัวได้ผุดไอเดียนำลอตเตอรี่เนี่ยเข้ามาตกแต่งบนชุด ที่หมวกที่รองเท้า รวมถึงชุดแดนเซอร์ครับ ส่วนเรื่องกระแสเพลงไม่ได้คาดหวังเพราะอยู่ในช่วงโควิด -19 ครับ
คนไทยทุกคนมีความหวังแบบนี้เราก็เลย คอหวยอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นได้กับทุกคนเลยจริงๆที่ทุกงวดกับคนไทยมันเป็นความหวังอะค่ะชื่อเพลงก็คอหวยมันก็จะเป็นออกเป็นแบบใต้ดินใต้ดินผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจุดนี้มาแซวคนเล่นหวยอีกทีหนึ่งก็ตัวเราก็เป็นหลักเลยเราก็เล่นด้วยจริงๆแล้วมันก็เราก็เสี่ยงโชคเราก็มีความหวังกับทุกคนนั่นแหละชุดก็ต้องเป็นลอตเตอรี่เลยก็เลยเอามาเอารองเท้ามาเอามาแปะ
อืม อืม
หมวกก็มาแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระแสตอบรับจากคนเล่นก็โอเคนะคะ
อ่า
กระแสวิวพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดอยู่แล้วถ้าใครฟังก็จะแชร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการแซวกันมากกว่าแต่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
คนชอบเสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอ28บนล่าง
ครับผม เฮ้ยงวดนี้เหรอ
ล้อเล่น <laughs> ไม่รู้พูดรู้ว่าไปกันแหละ
อุ้ยแล้วถ้ามันถูกขึ้นมาคุณซื้อไหมคุณซื้อไหมงวด
ฮะ ไม่ค่อยไม่ผมไม่ค่อยมีดวงทางด้านนี้ครับ
ครับผม เออ
ก็เลยไม่ใช่คอหวยเท่าไหร่
คอหวยครับถูกต้องครับผมมาที่สุดยอดร็อกแบนด์จากไต้หวันกันบ้างอย่าง Mayday ก็เห็นว่าจะมีการ live streaming คอนเสิร์ตนะฮะวันที่ 31 พฤษภาคมนี้แหละครับ Mayday ครับสุดยอดร็อกแบนด์จากไต้หวันและถือเป็นร็อกแบนด์ระดับแถวหน้าของเอเชียครับที่เคยเดินสาย world tour และก็เคยเดินทางมาเปิดคอนเสิร์ตในไทยมาแล้ว จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินที่เตรียมแสดงคอนเสิร์ตแบบ live stream นะฮะให้แฟนเพลงได้รับชมกันครับ Mayday ครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ครับเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับว่าทางวงเนี่ยจะแสดงคอนเสิร์ตแบบ live stream ให้แฟนเพลงทั่วโลกได้รับชมกันแบบรอบเดียวเท่านั้นครับในเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับตามเวลาในไต้หวันนะครับโดยคอนเสิร์ตเนี่ยที่กำลังจะจัดขึ้นแบบออนไลน์มีชื่อว่า Live in the Sky ครับ
ส่วนในตอนนี้ครับยังไม่มีประกาศนะครับว่าคอนเสิร์ตแบบ live streaming ของ Mayday เนี่ยในวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมจะสตรีมมิ่งผ่านทางแพลตฟอร์มไหนบ้างนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีการประกาศออกมาอีกครั้งเร็วๆนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ Mayday ก็ยังไม่ได้ประกาศยกเลิกคอนเสิร์ตที่จะแสดงสดบนเวทีคอนเสิร์ตต่อหน้าแฟนๆเนี่ยจริงๆนะครับซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ในวันที่ 30 สิงหาคมนี้แต่อย่างใดครับ
สำหรับแฟนๆนะครับก็ติดตามเลย 31 พฤษภาคมนะครับ
ใช่แล้วนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่ง วงการภาพยนตร์นะครับที่มีการยกเลิกงานเทศกาลภาพยนตร์กันไปหรือว่ามีการเลื่อนนะครับแต่ก็ล่าสุดครับก็มีการจัดงานเทศกาลเรื่องนี้ดีกว่านะฮะสำหรับวงการภาพยนตร์ที่ผ่านทางออนไลน์ครับ ในเมื่อตอนนี้เทศกาลภาพยนตร์แทบจะทุกเทศกาลทั่วโลกนะครับก็ยกเลิกกันไปแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในปีนี้ จะไม่มีเทศกาลหนังให้จัดนะครับเพราะล่าสุดมีการจัดเทศกาลหนังออนไลน์ครั้งใหญ่ที่มีชื่อว่า We Are One Global Online Film Festival ขึ้นมาครับโดยจะเป็นการรวมเทศกาลหนังเมืองคาน Sundance Toronto BFI London Film Festival ครับแล้วก็เทศกาลหนังต่างๆทั่วโลกจำนวน 21 เทศกาลเข้าไว้ด้วยกัน เทศกาลหนังออนไลน์งานนี้ครับจะมีหนังเข้าฉายผ่านทาง YouTube ครับเป็นจำนวนมากกว่า 100 เรื่องซึ่งก็รวมถึงหนังสารคดีเรื่อง Rocky Powell ครับ The Individualist นะฮะที่เล่าเรื่องของ Rocky Powell ช่างภาพสตรีทชื่อดังรวมถึงหนังสารคดีของวงดนตรีร็อกครับอย่าง Third Eye Blind Motorcycle Drive By นอกจากนี้ครับก็ยังมีการพูดคุยกันระหว่างนักทำหนังยอดฝีมือต่างรุ่นอย่าง Francis Ford Coppola ครับและ Steven Soderbergh อีกด้วยครับ
ซึ่งทางผู้จัดเทศกาลหนังออนไลน์ครับที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 7 มิถุนายนนี้จะมีการนำการบันทึกการสัมภาษณ์เก่าๆของผู้กำกับครับบงจุนโฮนะฮะกิลเมอร์เดโตโรครับเจนแคมเปียนด้วยและก็อีกมากมายนะครับจากเทศกาลหนังหลายเทศกาลมาฉายให้ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ตรงนี้ก็ผ่านทางออนไลน์กันไปก่อนนะฮะ
ทุกอย่างเลยเรียกว่าผ่านออนไลน์ไม่ว่าเป็นการซื้อของ บ่อยไหม
เรียกว่าสัปดาห์หนึ่งนะครับ <laughs> สิ่งที่ผมต้องเอาออกจากบ้านนอกจากขยะปกติแล้วนะพวกกล่องพัสดุนะฮะ
คือกล่อง
น่าจะเป็นเหมือนกันหลายๆบ้าน
<laughs> ถูกต้อง
เยอะมากนะครับ
ครับผมช่วงนี้ฝากกันด้วยแล้วกันติดตามพวกเรากันด้วยใน
ครับผม
Facebook Fanpage ครับ True Insight HD เข้าไปกดไลค์กันนะครับ แล้วก็ Subscribe กันได้ที่ YouTube Channel True Visions Official ครับ
นะครับแนะนำผู้ชมรายการได้ผ่านทางอีเมลนะครับรวมทั้งอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเราสดๆเลยครับผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID นะครับแอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษครับ
วันนี้ครับหมดเวลาโบ๊ทพิกิจทีมงานขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ